สวัสดีครับ ผมนายนันทศักดิ์ศิลามาศเป็นอาจารย์สอน E-Learning ของกฟคหนึ่งในหัวข้อเรื่องการสำรวจและติดตั้งมิเตอร์ด้วยโปรแกรม Work Order Management หรือชื่อย่อว่า วอม ครับ ครับ อี พี หนึ่ง นะครับ จะเป็นการแนะนำขั้นตอนการสำรวจมาตรฐานการเดินสายติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารและติดตั้งมิเตอร์ก่อนและหลังนำแอปพลิเคชันบน Smart Mobile มาใช้งานครับ ครับ ระบบจ่ายงานบริการลูกค้าอัจฉริยะ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Work Order Management นะครับ โดยมีชื่อย่อว่า วอม นะครับ ก็จะมีการอนุมัติของท่านรองผู้ว่าการนะครับ ให้ใช้ระบบจ่ายงานระบบดังกล่าวนะครับ เลขที่บันทึกกพลวงเล็บบลเจ็ดเก้าห้าทับสองห้าหกสอง นะครับ ลงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เรื่องขออนุมัติใช้ระบบจ่ายงานบริการลูกค้าอัจฉริยะ บน Mobile Application Work Order Management ชื่อย่อว่า วอม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบันทึกที่อนุมัติให้ใช้งานระบบครับ วัตถุประสงค์ของระบบและขอบเขตของระบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานนะครับ เกี่ยวกับงานสำรวจมาตรฐานเดินสายติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า และหรือติดตั้งมิเตอร์ของกฟภ.นะครับ ทราบถึงขั้นตอนการสำรวจมาตรฐานการเดินสายติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าและติดตั้งมิเตอร์นะครับ แบบก่อนและหลังนำแอปพลิเคชันบนมือถือมาใช้งานนะครับ ส่วน สอง ก็คือเข้าใจวิธีการทำงานกระบวนการทำงาน และการเข้าใจการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือได้อย่างถูกต้องนะครับ ในส่วนหัวข้อของขอบเขตนะครับ ก็คือเปรียบเทียบการทำงานแบบเดิมนะครับ และการทำงานแบบใหม่ที่นำเทคโนโลยีบนมือถือมาใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ให้ความรู้นะครับในการปฏิบัติงานสำรวจมาตรฐานการเดินสายติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าและติดตั้งมิเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือโดยมีเนื้อหาและรายละเอียดพร้อมหน้าจอการทำงานครับ ขั้นตอนก่อนนำแอปพลิเคชันมาใช้งานนะครับ ก็คือ หนึ่ง พนักงานแผนกบริการลูกค้านะครับ จะทำการรับคำร้องขอใช้ไฟใหม่จากลูกค้านะครับ และนัดหมายลูกค้าเพื่อไปสำรวจมาตรฐานเดินสายติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารตามที่ลูกค้าร้องขอนะครับ ส่วนสองนะครับ ก่อนถึงวันที่นัดหมายตรวจสอบนะครับ พนักงานแผนกบริการลูกค้า จะแจ้งให้พนักงานสำรวจทราบนะครับพร้อมทั้งยื่นเอกสารการรับคำร้อง ให้พนักงานสำรวจนำไปสำรวจนะครับแล้ว จดบันทึกรายละเอียดการสำรวจนะครับ และสามพนักงานสำรวจกลับมาที่สำนักงานกฟผ.นะครับเพื่อทำการบันทึกผลสำรวจและแจ้งผลสำรวจให้กับพนักงานแผนกบริการทราบนะครับสี่ หากผลการสำรวจไม่เรียบร้อยนะครับพนักงานแผนกบริการลูกค้าจะแจ้งให้ลูกค้าทราบ และไม่ และให้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยพร้อมทั้งนัดสำรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง หากผลสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับพนักงานแผนกบริการลูกค้าจะแจ้งให้ลูกค้ามาชำระค่าบริการเมื่อลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับพนักงานแผนกบริการลูกค้าจะส่งเอกสารคำร้องทั้งหมดให้กับพนักงานแผนกมิเตอร์นะครับเพื่อให้พนักงานมิเตอร์ดำเนินการติดตั้งมิเตอร์ให้กับลูกค้านะครับ ส่วนห้านะครับ พนักงานแผนกมิเตอร์นะครับได้รับเอกสารแล้วนะครับก็จะดำเนินการนัดหมายลูกค้าเพื่อไปทำการติดตั้งมิเตอร์นะครับและจัดทำเอกสารเบิกจ่ายอุปกรณ์ประกอบ นะครับแล้วก็มิเตอร์เพื่อนำไปติดตั้งให้กับลูกค้านะครับส่วนขั้นตอนที่หกนะครับเมื่อดำเนินการติดตั้งมิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องกลับมาบันทึกผลติดตั้งและปิดใบงานที่สำนักงานกฟผ.ครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน ก่อนนำแอปพลิเคชันมาใช้งาน นะครับ ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนหลังนำแอปพลิเคชันมาใช้งานนะครับก็คือพนักงานแผนกบริการลูกค้าก็จะรับคำร้องเช่นเดิมนะครับเหมือนกับก่อนนำแอปพลิเคชันมาใช้งานนะครับและนัดหมายลูกค้านะครับเพื่อไปสำรวจ มาตรฐานการเดินสายไฟติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารตามที่ลูกค้าร้องขอนะครับส่วนขั้นตอนที่สองนะครับก็จะเป็น พนักงานแผนกบริการลูกค้านะครับจะกำหนด ให้พนักงานที่ไปสำรวจนะครับในระบบ เอส ซี เอส นะครับและระบบ เอส ซี เอส จะส่งข้อมูลพร้อมรายละเอียดลูกค้านะครับไปยังระบบ วอม นะครับ เมื่อพนักงานสำรวจนะครับล็อกอินเข้ามาในระบบก็จะเห็นงานที่ทางแผนกบริการลูกค้าส่งงานมาให้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่างานที่ได้รับมอบหมายพร้อมรายละเอียดที่จะไปสำรวจนะครับจะขึ้นใน หน้าจอของพนักงานสำรวจที่ได้รับมอบหมายงานนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์และแผนที่แสดงตำแหน่งไปยัง จุดที่ลูกค้าร้องขอด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับเพื่อเมื่อพนักงานสำรวจไปถึงสถานที่ขอใช้ไฟแล้วนะครับก็สามารถบันทึกผลสำรวจได้ทันทีโดยผ่านระบบ วอม นะครับ แล้วระบบ วอม ก็จะส่งผลการสำรวจนะครับไปยังระบบ เอส ซี เอส ทันทีนะครับเมื่อกดบันทึกผล นะครับ ทีนี้พนักงาน สำรวจก็จะสามารถแจ้งค่าบริการ ให้กับลูกค้าทราบได้ทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของระบบ วอม ส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับ เมื่อลูกค้าชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบ เอส ซี เอส ก็จะส่งข้อมูลนะครับ ไปที่แผนกมิเตอร์ทันทีนะครับ เมื่อแผนกมิเตอร์นะครับล็อกอินเข้ามาในระบบ เอส ซี เอส ก็จะสามารถเห็นงานนะครับที่ระบบ ได้ส่งมาให้นะครับ แผนกบริแผนกมิเตอร์นะครับ ก็จะนัดหมายลูกค้านะครับ พร้อมทั้งเบิกอุปกรณ์และมิเตอร์นะครับ และเปิดใบสั่งนะครับ ให้พนักงานติดตั้งมิเตอร์นะครับ ไปดำเนินการติดตั้งมิเตอร์ พร้อมข้อมูลใบสั่งงานติดตั้งมิเตอร์ จะถูกส่งเข้าไปในระบบ วอม ทันทีนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ห้านะครับ เมื่อพนักงานติดตั้งมิเตอร์นะครับ ที่ได้รับมอบหมายงานนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ วอม นะครับ ก็จะเห็นงานที่ได้รับมอบหมายที่ทางระบบส่งมาให้นะครับ พนักงานติดตั้งมิเตอร์ก็จะเข้ามารับอุปกรณ์และมิเตอร์เพื่อไปติดตั้ง ตามที่ลูกค้าร้องขอนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่หก เมื่อดำเนินการติดตั้งมิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ พนักงานติดตั้งมิเตอร์นะครับ ก็จะทำการบันทึกผลการติดตั้งพร้อมทั้งถ่ายรูปติดตั้งมิเตอร์ในระบบ วอม นะครับ ระบบ วอม ก็จะส่งผลการติดตั้งไปยังระบบ เอส ซี เอส พร้อมกับปิดงาน และแจ้งผลการติดตั้งให้ลูกค้าทราบทันทีนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำขั้นตอนการใช้งานนะครับแอปพลิเคชันนะครับ การสำรวจและติดตั้งมิเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันก่อนและหลังการใช้งานนะครับ เห็นไหมครับว่า แอปพลิเคชันนะครับดีขนาดไหนนะครับ มีข้อดีนะครับในการลดระยะเวลาการทำงานได้ มากทีเดียวเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ